สวัสดีครับ สมาชิก ของทรรศนะฟุตบอล VIP นะครับและ ไลน์แอดแอดสปิโนซ่านะครับวันนี้กลับมาเจอกันนะครับกลางสัปดาห์วันอังคารที่ สิบเก้า มกราคมเมื่อวานนี้ทัศนะอยู่ในแดนรบนะครับขออภัยเป็นอย่างยิ่งวันนี้ฟุตบอลเยอะมากนะครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลสองคู่นะครับใน ลีกใหญ่และลีกรองอย่างละหนึ่งคู่นะครับเริ่มกันที่คู่แรกไปกันที่ลีกใหญ่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นการเจอกันระหว่างมึนเช่นกลัดบัคเปิดบ้านพบกับเบรเมนนะครับผลงานของสิงห์หนุ่มในซีซั่นนี้ตกลงไปนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากโมเมนตัมช่วงหลังนะครับตั้งแต่ที่จบภารกิจในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับผลงานช่วงหลังเริ่มมีกระเตื้องมากขึ้นนะครับแล้วก็เกมในบ้านหวังผลได้วันนี้ครับได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับแนวรุกตัวเก่งอย่างพวกราชตินเดนอเลสซานเพอาโยนัสโฮปมันต่างอยู่กันครบนะครับแล้วก็แผงหลังถือว่ามาชุดใหญ่นะครับเจอกับทางเบเบนครับซึ่งผลงานช่วงหลังดีขึ้นมานะครับเกมรับเหนียวแน่นมากขึ้นนะครับแต่ผมมองว่าปัญหาหลักของเบเมนคือเกมนอกบ้านและเกมรุกที่ค่อนข้างฝืดครับตรงนี้ครับทำให้แผงหลังของทางเจ้าถิ่นเนี่ยรับมือได้ง่ายมากขึ้นครับแล้วก็ทำให้แดนกลางกับแนวรุกเนี่ยดูแล้วคงมีโอกาสได้ปั้นเกมแล้วก็ทำเกมรุกมากขึ้นครับกำแพงครับเปิดมาให้ที่กันบักครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กับหนึ่งแพ้ครับสุดท้ายครับผมเชื่อว่าเจ้าถิ่นครับมีโอกาสคือความมั่นใจด้วยการเอาชนะแล้วก็มีโอกาสเทเต็มด้วยการยิงขาดได้เชียร์บอลต่อเชียร์มึนเช่นกลัดบัคนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลลีกรองแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเป็นการเจอกันระหว่างวัตฟอร์ดเปิดบ้านพบกับบาร์นสลีย์ครับทั้งสองทีมผลงานช่วงหลังถือว่าค่อนข้างโอเคดีด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ภาพรวมครับเป็นทางแต่อาละวาดเนี่ยดูแล้วยังมีความแน่นอนเกมรุกเด็ดขาดมากกว่านะครับตั้งแต่ที่กุนซือใหม่นะครับซิสโก้บูยอนเข้ามาคุมทีมเกมรุกของทางวัตฟอร์ดเนี่ยดูมีความลงตัวหลากหลายมากขึ้นครับแกนหลักอย่างพวกเคนเซมาอิสไมราซาชูอัลเปโดและทอรินี่ครับต่างเรียกว่าเป็นแนวรุกที่หวังพึ่งได้วันนี้ครับได้เล่นในบ้านนะครับเจอกับตามบาเซลี่ซึ่งนอกรังเนี่ยยังมีแผ่วไปนะครับกำแพงครับเปิดมาให้ที่วัตฟอร์ดเป็นต่อ ศูนย์จุดห้า คุณครับซื้อใจเกมรุกของทางเจ้าถิ่นครับสุดท้ายเชื่อว่ามีโอกาสเบียดชนะแล้วก็มีโอกาสยิงขาดได้เชียร์วัตฟอร์ดนะครับในคู่นี้วันนี้ครับสองทีมในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันอังคารเชียร์บอลต่อนะครับเชียร์มึนเช่นกลัดบัคและเชียร์วัตฟอร์ดเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ